สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้นะครับผม FDROF เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่เล่นโหมด MP นะครับในเกม Call of Duty Mobile เนี่ยมีหลายคนเลยนะที่บ่นเบื่อหรือบ่นว่าไม่ชอบไอ้เจ้าตัวปืน DR-H เลย แต่ว่าผมไม่ใช่หนึ่งในนั้นนะ ผมเป็นคนที่ชอบ DR-H ผมเป็นคนที่เล่นปืนตาม meta อยู่แล้ว แต่บางท่านนะครับไม่เล่นปืน meta นะครับผมจะเบื่อเจ้าตัว DR-H มากนะครับผมเพราะว่ามันแรงนู่นนี่นั่นอะไรนะครับผมแล้วก็ข่าวล่าสุดนะครับปืน DR-H โดน nerf นะครับแต่ผมไปส่องมาเรียบร้อยแล้วฮะมันโดน nerf แค่ยิงหัวนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ประเด็นหลักของมันเนี่ยคือยิงตัว 3 นัดตายเหมือนเดิม ผมเชื่อเลยฮะว่า DR-H ของเราเนี่ยยังคงเป็นที่ 1 อยู่อย่างแน่นอนนะครับผมยังโหดอยู่แน่นอนนะครับแต่สำหรับคนที่เล่นปืนนอก meta FC ปืนนอก meta เนี่ยผมมีปืนมาแนะนำนะครับเอาไว้ต่อต้านกับเจ้าตัว DR-H โดยเฉพาะเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืน EM2 นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้วเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเติมเกม Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 25% ปลอดภัยราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack โอเคนะครับผมเข้ามาอยู่ในโหมดHardpoint นะฮะด่านนุกทาหูอาจจะเล่นค่อนข้างยากนะเพราะว่า เจ้าตัว EM2 เนี่ยเป็นปืนยิงระยะค่อนข้างไกลนะครับแล้วลั่นช้าด้วยจะสู้ลูกซองไหวหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งนี่ไงล่ะ เติมก่อนเติมแก๊สในตัวก่อน <laughs> ฉีดแก๊สเข้าตัวก่อนมาฮะ ข้างหน้ายังไงครับผม เดี๋ยวผมค่อยอธิบายปืนที่หลังนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูไปก่อนว่าทำไมมันถึงสู้ DR-H ได้ ดูสิครับ ดู damage มันครับให้ดูแค่ damage ก่อนเรื่องของความนิ่งเอาไว้ที่หลังแล้วเดี๋ยวมีข้อมูลบอกอีกด้วยนะครับ ข้อมูลสำคัญเลย กูแตก ศัตรูถึงต้องขโมยปืนผมไปเล่นอ่ะผมพูดเลยดูฮะ damage มันฮะ ก็มา นี่แหละที่กูกลัว คือลูกซองมัน ด่านนี้คือเราเล่นยากครับผมแต่ผมจะพยายามนะ ข้างหลังเข้าครับโอเคลูกซอง2คนนะครับผม ซึ่งเราต้องเว้นระยะนิดนึงเนาะผมอาจจะไม่เข้าใกล้มากนะครับ ดู damage มันสิ โอ้พระเจ้าจอร์จ ดู damage มันสิครับโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็มา วิอะไรวะน่ะโอเคใจเย็นก่อน ตอนนี้เลือดไม่มีครับขออนุญาตฉีดแก๊สเข้าตัว ข้างหลังเข้าหรือเปล่าไม่มีนะครับผม อ๋อฮะ คือทุกอย่างเนี่ยคล้ายๆ DR-H หมดเลย นะครับผมดูเนี่ยเรื่องของกระสุนเอยเรื่องของ damage เอยนะครับนิ่งเนี่ยนิ่งกว่า DR-H ด้วยนะครับผมกล้ารับประกันเลยว่านิ่งกว่านะครับแต่ว่าเว้ยเกือบแล้วไงกู แต่มีอยู่ข้อหนึ่งครับที่ DR-H เนี่ยเหนือกว่านะครับซึ่ง เราพูดกันตรงนี้เลยนะตรงๆนะปืนนี้นะครับพึ่งปืนแดง ผมพูดเลยนะว่าปืนนี้ค่อนข้างจะพึ่งปืนแดง คือถ้าไม่มีปืนแดงเนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะครับต่อให้ใส่ red dot ก็เล่นยากนะครับ จัดเข้าไปดิน้อง เรียบร้อยกูแตก เจอ DR-H ยิงด้วยชูช้ำใจเลยเอาจะมาปราบเขาแต่โดนเองนี่ล่ะ แต่อย่างผมเนี่ยไม่เคยกลัวอยู่แล้วฮะ บุกเลย โอเคครับตอนนี้เพื่อนเราได้อยู่นะแต่ว่าศัตรูเกิด What the fuck ลูกซองแคมป์ ก็มาดิครับโอ้ยเจ็บเจ็บ โอเคใจเย็นฮะก็มาดิหึมโอ้ย กูโดน DR-H อีกแก มานี่ไงครับเจอรีเฟกไปดิ DR-H เหรอไอ้น้อง นี่ไงล่ะ3นัดเหมือนกัน ปืนนี้ ผมว่ามันมีเรื่องกับผมอะไรเนี่ย คือ DR-H เยอะมากฮะ <laughs> ผมโดนไม่หยุด โอเคลูกซองตาย ปืนนี้3นัดตายเหมือนกันครับและนิ่งด้วยกระสุนก่อกลุ่มมากกว่าด้วยนะครับ อุ้ยเจ็บ โอเค มาดิ ลูกซองเหรอมาดิครับไอ้น้อง แต่ว่ามันลั่นช้านะครับปืนเนี้ย มันลั่นช้ากว่าอุ้ยโอเคข้างบน DR-H แคมป์ฮะ DR-H เขาก็แคมป์พอสมควรเลยนะเราต้องระวังไว้ก่อน เราวิ่งมั่วซั่วเดี๋ยวเราตายนะครับผม มาดิเคยกลัวที่ไหนไอ้น้องปาดสอง ปาดเปียว โอ้ยเดี๋ยวโอ้ระเบิดหนีก่อนไอ้พวกนี้มันชอบเล่นระเบิดเทียม โอเคฮะ คือสำหรับผมนะที่มันแพ้ DR-H อ่ะคือเรื่องของการลั่นนะครับซึ่ง ผมมองว่ามันก็มาเถือกับไอ้ความนิ่งนะปืนนี้นิ่งแล้วก็กระสุนตรงกว่านะครับผมรับประกันเลย นะครับแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะต้องพึ่งปืนแดงสักนิดนึง แต่ผมไม่สนไงตอนเนี้ย โอเคเป็นกระสุน มาดิครับลูกซองเหรอหนีก่อนเลยกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้ <laughs> ไม่อยู่ แต่ถ้าใครไม่มีปืนแดงแล้วอยากจะเล่นนะครับเดี๋ยวของแต่งท้ายคลิปอะไอ้เจ้าตัวปืนเนี้ยผมใส่เจ้าตัว perk เขาเรียกว่านะ perk เปลี่ยนกระสุนไวมานะครับให้เอาตัว perk เปลี่ยนกระสุนไวออกนะครับผมแล้วก็ไปใส่เป็น red dot แทนนะครับแต่ก็จะเปลี่ยนกระสุนช้าโคตรโคตรนี่ขนาดผมใส่มาแล้วนะ ยังเปลี่ยนกระสุนช้ามากๆเลยครับ และยิ่งถ้าไม่ใส่นะผมบอกเลยว่าหนักกว่านี้ครับผม แต่มันอยู่ที่ฝีมือน้องมันอยู่ที่ฝีมือนี่ไง โอ้โห DR-H ก็ DR-H เดี๋ยววะ มาดิครับ มา กูโดนอีกแล้ว DR-H ไอคนที่เล่นลูกซองครับไม่ไหวแล้วเขาจับ DR-H มายิงแล้วฮะ คือเป็นปืนที่ถ้าใครทนไม่ไหวแล้วต้องหยิบมาเล่นแน่นอนเฟนเนกกับ DR-H <laughs> โอเค มันคือปืนแบบว่า ultimate นะครับผม ขออนุญาตเลย มาดิมา มาดิมา เปิด ulti สักหน่อยครับ จะจบแล้ว ให้มันจบไป ให้มันจบไป นี่แหละครับผม เกมแรกจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ MVP ตึงๆอะนะ ไง หน้าหมั่นไส้ปะล่ะ <laughs> DR-H ก็ DR-H เถอะ เจอ EM2 3 นัดเหมือนกันนะครับน้องๆ 37 คิวฮะ ตาย 12 ไปต่อกันเกม 2 เลยครับ
1 hour later.
มาครับผม Firing Red นะฮะ กับโหมด Hard Point นะครับผม มา เรามาดูกันว่าตานี้จะเป็นจังไดขออนุญาตเลย เพื่อนบุกไป อุ้ยเพื่อนเจ็บ เราไม่ยอม เพื่อนเจ็บ หูเป็นไง ปาด2ครับ 30 นัดเมื่อกี้ ยังเหลืออีกนะกระสุนเนี่ย วิ่งมาอีกก็ตายแล้วเนี่ย ขี้โม้แล้ว เริ่มโม้แล้ว ไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องห้ามโม้ฮะ ต้องกดใจตัวเองไว้ อย่าโม้ พอโม้แล้วแม่งเล่นไม่ได้ โอเค สวย เกือบแล้วไงเมื่อกี้ ลมหายใจเกือบขาด มีครับข้างหน้า มา โดนลาด กูโดนลาด คือตานี้ DR-H นะครับ แล้วก็ Fennec นะฮะ แล้วก็ Switchblade X9 ผมบอกแล้วครับว่าผมเล่นเนี่ยผมสัมผัสจริงนะครับ เวลาที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ top 5 ปืน meta เนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าไม่เชื่อผมว่าผมเนี่ยสัมผัสเองเล่นเองนะฮะ มาดูได้เลยนะครับ ตามคลิปเนี่ยเห็นไหม ปืนที่ผมจัดไปเมื่อวานเนี่ยเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HVK 30 กาว 5.56 นะครับผม DR-H อะไรพวกเนี้ย ทั้งเกมเลยเนี่ยเห็นปะ <laughs> ที่ผมจัดอันดับไปเนี่ยไม่โม้เลยนะฮะ ของแท้เลยเนี่ยเห็นไหม แต่มีแค่ผมคนเดียวเลยฮะ ที่เอาเจ้าตัว EM2 มาเนี่ย โอเค ขยันแฟดเนาะ บ้านเปิดโรงงานไงวะ ก็มาดิ โอ้ยิงไม่โดน กระสุนมันช้าครับ แต่ว่าไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ดูระยะนี้ด้วย ดูครับความนิ่ง นิ่งเหมือนจับวางไอ้น้อง บ้านแม่งขายระเบิดแฟดไอ้เวน ซัดเข้าไปดี ซัดเข้าไปดี ซัดเข้าไปดีไอ้น้อง นี่ครับ อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างนี้เลย มาดิครับ ไม่เคยเกรงนะ ไม่เคยกลัวด้วย โอเค หุย สู้ไม่ได้ โอ้โห ปืน meta ล้วนๆนะครับเกมนี้ เหมือนจะมีผมคนเดียวป่ะที่เอาปืนนอก meta มาเล่นเนี่ย นอกนั้นคือ meta จัดเลยนะครับ คือต้องทำธรรมดาครับ คือ rank ค่อนข้างจะสูงนะครับ มันก็เลย ตอนนี้ผมติดอยู่ top ประมาณ 2,000 เนาะ ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้สูงมากมายนะครับ ถ้าผมว่าสูงจริงๆอะ top 100นะสูงสุดแล้วนะครับสำหรับผมนะ ถ้า top 1,000เนี่ยมันยังพอมีโอกาสเล่นง่ายกว่า top 100นะ อันนี้พุ่งตรง นี่ไง DR-H สอยหลังกูแตก ไปไหนวะโอเคสวยเพื่อน ก็มาดิครับ2ตัวรวดเป็นไง โอ้โห สวยงามจัดขออนุญาตครับ ดูครับ3นัดเท่านั้นเอาไปนิ่มๆ3นัด ข้างบนมีตัววะเอ้ยข้างล่างมา3นัด ระยะนี้3นัด เฮ้ย DR-H เด้อ หรือจะสู้ EM2 สู้ได้มันก็สู้ได้แหละ EM2 มัน <laughs> แล้วพุ่งตรงนี่แหละพุ่งตรงไปเลย ก็ กาว 5.56 โอเคใจเย็นฮะเอ้ยข้างหน้าหมับเข้าให้2นัด โอเคครับยึดจุดเลย เราเอ้ยเพื่อนมึงเกะกะจังวะ เพื่อนแม่งโคตรเกะกะเลยครับ ชวบหมับเข้า1หมับเข้า เฟนเนกนะเฟนเนก มาโอ้โห บ้านมึงขายระเบิดเหรอ กูแตก โอเคข้างหลังโอ้ข้างหลังเข้าสวยโอ้ย เยอะแยะไปหมด มาแล้วจ้า หมับเข้าอันนี้4นัดนะครับยิงโดนขา ถ้าโดนหน้าอกเนี่ย อะไรครับเนี่ยผมไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วนะปลาเก่งยังไวน้อง แต่บ่นเยอะก็ไม่ได้แต่เขาก็จะบอกอ้าวมึงไม่เอามาเล่นเองอ่ะ <laughs> บ่นเป็นพิธีครับผมบ่นเป็นพิธี ผมว่ามันมีตัวอยู่บนหอคอยชัวร์เลยแต่ว่าเฮ้ยเอา timing กู สวยเพื่อน ผมคอยคุมโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมที่2ก็สำหรับผมนะ EM2 นะครับสู้ DR-H ได้นะครับแต่ว่าอยู่ที่ฝีมือคนเล่นด้วยเพราะว่า ยอมรับกันตามตรงนะครับว่าเจ้าตัว EM2 เนี่ยด้อยกว่า DR-H เรื่องของการลั่นไวเปลี่ยนกระสุนเอยอะไรเอยนะครับก็ลองไปฝึกเล่นดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะปืนนี้ เพิ่งปืนแดงนิดหน่อยแต่ถ้าไม่อยากใช้ปืนแดงเอา perk ออกไปใส่ลำกล้องไปใส่กล้อง Red Dot แทนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ